ก็วันนี้แฮปปี้มากครับผมแฮปปี้ที่ได้มาร่วมง,งานกับฟิวเจอร์มาบอกเพราะว่าคืองานครับผมงานของเขาทีนคือบอกว่าอลังการใหญ่มากแล้วก็เขาลดลดราคาดีมากแล้วก็มดีใจที่ได้ได้เป็นส่วนร่วมที่บอกว่าได้มอบอชวนชวนแฟนคลับนะครับมาซื้อของที่บอกว่าราคาดีครับผมอันนี้ตอบไม่ได้เลยผมคือจริงๆ ทุกอันนี้คือบอกว่าเราแต่ละแบรนด์นี่คือเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกเลยผมก็อยากให้คนมามาดูเยอะๆของแล้วก็มาหากิ่ที่ที่ตัวเองชอบยังไงนะครับ Sense of l o v โอ้กลิ่นกลิ่นของ Tom นะกับในนิยามผมก็อาจจะเป็นกลิ่นที่เรานึกถึงตอนเรานึกถึงบอกว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอาจจะเป็นอาหาร หรือว่าอาจจะเป็นแบอกลิ่นหญ้าที่ตรงสนามหญ้าอะไรเงี้ยที่เราเคยแบบไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นแฟนเหรอผมกลิ่นหวานๆแล้วกันครับผมเพราะว่าเขาเขาไนิ์กับผมมากเลยเขาเขาแบบสวีทกับผมมากเนี่ยเขาเลยก็เลือกถึงเลือกถึงอะไรหวานๆดีกว่าคือเขาสปอร์ตผมมาตลอดเลยครผมแล้วก็ รู้สึกว่าไ uh, ด้ energy ดีๆจากเขามาตลอดแล้วก็ uh, ไม่ว่าเราจะอยากทำอะไรหรือว่าเราจะทำโปรเจกต์ไหนอะไรเงี้ยคือเขาพร้อมที่จะสปอร์ตเราแล้วก็เขาเชียร์อัพเราตลอดอยากได้แบบอยากแนะนำตัขขเราเป็นคอบอะไรครับครับผมจริงๆเนะี่ยผมเป็นคนที่ชอบกลิ่นแบบว่ากลิ่นสดชื่นนะผมก fresh, ลิ่นเฟรชเราจะเน้นแบบว่ากลิ่นที่มันมีความซิตรัสนิดนึงครับผมความซ่อมความ ความผลไม้ผมแล้วก็เน้นสิ่งที่บอกสามารถใส่ได้ทุกวันนะผมเทศ,ศกาลวันวาเลนไทน์เนาะครับผมไม่อยากได้ของขวัญอะไรในวันวาเลนไทน์จริงๆไม่ไม่ได้อยากได้เลยครับผม,มวันวาเลนไทน์ก็ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราเราควรที่จะนึกถึงคนที่เรารักนะผมก็อาจจะ,ะไปนึกถึงครอบครัวครับผมแล้วก็อาจจะนึกถึงตัวเองด้วยเพราะว่าเราอาจจะละทิ้ง รักาการที่เรารักตัวเองเลยใช่ครับผมอาจจะทวิตตัวเองบ้านะบกเล็อยากบอกอยากบอกแบบให้แฟนในไทยหลาย้าบอกความรักกนบแฟนของเราผมก็อยากบอกคุณแฟนทุกคนนะว่ารักมากมากเลยในในวันแห่งความรักเนาะผมรับผมได้รับความรักจากทุกคนอยู่แล้วแหละก็อยากที่จะส่งกลับคืนไปแล้วก็อาจจะมีอะไรส่งให้ทางออนไลน์นะครับผมให้เป็น ถ้าบอกว่าให้ให้ชื่นใจนิดนึง<ม>ก็ตอนนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ<ม>ใช่ผมอ,อาจจะมีอะไรนิดนึงอะไรนะอยากให้แาเล่าฝากงานนิดหน่อยว่ามันชอบที่นี่อะไรยังไงบ้างครับผมก็อ่สุดท้ายก็ฝากงานบนะิวทรินนะครับผมวิวทริปเฮาส์ออฟโฟร์ฟลูมนะครับผมเซ็นต์ออฟลอ่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่16กุมภาพันธ์นะครับผมคือจัดเครื่องหลังเนี่ยครับเขาจัดเขาจัดดีมากเลยครับผมแล้วก็มีแบรนด์ที่บอกว่าดังๆทั้งนั้นเลยผมก็ลดแรงมากแบบอยากให้ทุกคนที่ อาจจะยังนึกไม่ออกว่าเราจะซื้อของขวัญอะไรเป็นวันวนาเลนไทน์อาจจะซื้อให้ตัวเองก็ได้ครับผมก็มาชอบได้เลยครับผม,ผมไม่า่า่วนนี้ของทานบ่อยมาก <c oughs> ครับผมก็เป็นบุญครับผมเออผมแฮปปี้ที่ได้ทำงานครับผมแฮปปี้มากเลยแล้วก็รู้สึกโชคดีโชคดีครับผมแล้วกไ็ได้เจอแฟนๆก็แฮปปี้ตลอด ก็ถ้าถ้าเป็นเวลาทํางานก็เต็มที่ถ้าเป็นเวลาพักก็เต็มที่เหมือนกันนะครับก็พยายามพยายามดื่มน้ำเยอะๆพยายามพล้วพักให้เต็มพอแต่ว่าไม่พอหรอกใช่ครับเป็นยังไงบ้างขอบคุณด้วยนะครับเาเราบบินหักด้วยบ้านเราู้สึกว่าก็ก็สู้ๆอยู่เหมือนกันนะผมต่อ่าทกับขอบคุณทุกกลับทครับเอาเป้กสุขภาพตอนนี้ก็โอเคครับก็ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็พยายามพยายามค,คิดตัวเองให้ให้แข็งแรงครับผมบางทีเราก็ต้องสร้าง energy ขึ้นมาบางทีแบบเราเครียดแบบไปออกกำลังกา,ายเราก็ต้องออกฤึธขึ้นมานิดหน่อยครับเพราะมันจะได้แบบว่าสร้างภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ที่การแต่ว่าทำยังไงสร้า,างกำลังใจยังไงให้ระบาดมาทำงานทุกวันอ๋อผมมีกำลังใจทำงานตลอดใช่ครับผมไม่ไม่ต้องไม่ต้องสร้างผมเพราะแฮปปี้ที่จะมาทำงานตลอดครับผม ครับผมใช่ครับผมจะเป็นยังไงคะแฟนาจาอยากรู้อะไรเรายากเห็นอะไรอันนี้ผมไม่สามารถที่จะเล่าได้เยอะเลยผมเพราะว่าเขาก็เก็บข้อมูลไว้แน่นเหมือนกันเพราะว่าเราก็แค่รู้ว่ามันจะมันจะมีงานนี้แหละแต่ว่าไม่สามารถบอกเลยว่ามันคืออะไรยังไงใช่ครียมอะไรบ้างเตรียมทุกอย่างครับผมเตรียมทุกอย่างใช่ครัหลักๆก็คือว่ามันจะเป็นมันจะเป็นการการปิด ของ4 m ร์ม t นิตละกันเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่8 hours ร์ครับผมก็เตรียมบอกลากับกับโปรเจกต์นี้ครับผมเพราะมันก็จะมีภาคต่อไปก็บอกได้แค่นี้จริงๆครับผมแล้วอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราประกาศไว้ครับผมซิดคอมซิดคอมซิดคก็ตอนนี้เหมือนเหมือนกำลังจะมีประกาศเร็วๆนี้ครับผมก็รอลุ้นดูเดือนหน้าได้ครับ อันนี้ไม่รูมอันนี้่รูอันนี้อาจจะเป็นแบบถ่ายพิเศษก็ได้อะไรเงี้ยมันเมีการลกาห็นเห็นอยู่เห็นอยู่าาไ้ม่ก <c oughs> ล้าตอบไม่กล้าตอบครับผมะอกาอใช่ครับผมก็ก็จะมีโปรเจกต์สองงานที่เราเราประกาศออกไปผมก็จะเป็น i h o u r s กับซคอมนะครับผมเราก็ นี้เราก็ทางานหนักทีแ่บอบกว่าจริงๆค่ายคือมีโปรเจกต์หลายอันมากเลยเพราะบางบางอันก็ยังพูดไม่ได้ใช่มีลูกบอลนนี่คือมาให้แฟนได้แบบว่าน้ำวันรอเลยเดือนหน้าเดือนหน้าอาจจะมีการประกาศออกไปครับผมเดนะรอดูว่าจะเป็นโปรเจกต์อันไหนครับผมก็รอดูได้เลยแน่นอนนะผมเหมือนเราจะชัดเจนว่ารอบๆเราปรเราปเ็นเขตโนม ใช่ครับผมชัดเจนมาตลอดครับผมเขาดื้อผมเขาดื้อเรียกถามว่าเรียกได้ไหมแต่ว่าผมก็จะไม่ตอบใช่ครับผมพี่ไปร์เวิร์ดค่ะช่วงนี้ทำงานพี่เเยอะครับผมเขายากติดนิสัยพี่เจ็ดไหบ้างติดนิสัยผมคิดว่าก็ไม่ได้ติดนิสัยกันเราก็เป็นเราก็เป็นตัวของตัวเองเราก็เป็นกันเองมากเลยผมก็ก็นิสัยไม่ไม่ไม่ค่อยมีครับ ติดนิสัยแล้วเอามาใช่ไหใช่เป็นคนที่เล่นไปเนี้ยเราเราได้แบบเครื่องซากตัวนี้มาเขาทำมากไหมเราก็เป็นคนที่เล่นเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาเขาเล่นก่อนก็เลยรู้สึกว่าแบบอาจจะสบายใจขึ้นที่จะเล่นอะไรเทันหมดทันมุกเสร็จแล้วเริ่มทันแล้วผมเริ่มทันแล้วใช่เรายังไม่แบบว่าเอ๊ะขึ้นได้แบบไม่ผมเริ่มทันแล้วเริ่มเริ่มรู้ทันแล้วใช่ไหมใช่ได้ใช่ ก็อย่างที่บอกไปเดือนหน้าจะมีการประกาศนะครับผมก็ยังไม่บอกว่ามันเป็นโปรเจกต์เรื่องอะไรแต่ว่าแน่นอนว่าเราจะมีเราจะมี h ิ้ t แน่นอนในเดือนหน้าแล้วก็สำหรับ8 hours ก็รอติดตามครับผมก็อขอบคุณมากเลยระกท่า